พูดอะไรไปนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการกำหนดโครงสร้างองค์กรและนโยบายทางการบัญชีนะคะ เข้าสู่เข้าที่โปรแกรมเลยค่ะ
เสียงสวรรค์สมชื่อ มันเหมือนฟังเสียง
ไปที่โครงสร้างขององค์กรค่ะ
จากสวรรค์จริงๆคือมัน มันฟังง่าย ฟังชัดแล้วก็ชัดถ้อยชัดคำอักขระคือลีลาตั้งแต่เดินออกมา
แล้วก็เพิ่มและแก้ไขรายชื่อบริษัท
คือจะนิ่มๆนวลๆไปคือค่อยๆมีความละเอียดละออในการรำตัวการพูด
จะสังเกตได้ว่าเข้ามาแล้วยังไม่มี
แต่พอเสียงรำขึ้นมาเนี่ย
การระบุเป็นเจ้าของนะคะให้
กลายเป็นสวรรค์เลย
เข้าไปที่แก้ไขค่ะ
ผมมีความรู้สึกอย่างนั้น แล้วก็มันน่าฟังโดยเฉพาะกลอนที่เอามาร้องวันนี้
รหัสบริษัทเป็น
ยิ่งใหญ่
ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ
ทำให้อยากฟังจนจบ แม่ศรีสวรรค์หรือว่าเสียงสวรรค์อีหลีครับ
ชื่อภาษาไทย
ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ
บริษัท
คุณแม่ศรีสวรรค์
ค่ะ ศรีสวรรค์ชยาเสียงสวรรค์ปานทอง
แอลจี
เสียงสวรรค์ปานทอง
ค่ะ
วันนี้รู้สึกอิ่มและก็มีความสุขมาก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อิเล็กทรอนิกส์
เพราะคุณแม่ล่ำมวลหลายนะครับล่ำมวลและก็ชัดเจนลำแบบนี้ลูกเล่นก็ประมาณนี้การล่ำพอดีพอดีเลย
ประเทศไทยจำกัดนะคะ
และที่สำคัญ กลอนลำเขียนได้ดีมากและที่ชื่นชมมากกว่านั้นก็คืออายุขนาดนี้หัวใจยังมียังมีหมอลำแล้วก็ยังมีความงามยังมีศาสตร์และศิลป์อยู่เต็มตัวมากกว่านั้นก็คือยังให้เกียรติออกจากบ้านเดินทางมาไกลมาให้เกียรติกับเวทีหมอลำหนองเพชรก็ถือว่าเราได้ร่วมกันในการดูแลวัฒนธรรมอีสานบ้านเรา
ที่อยู่นะคะ
ขอบคุณคุณแม่หลายๆนะครับได้สุขภาพแข็งแรงครับ
ขอบคุณค่ะ
เจ็ดสิบห้าทับแปดสิบเอ็ด
ครับ
ซอยอารีย์
เป็นหมอลำหรือเปล่าครับ
ถนนสุขุมวิท
เป็นหมอลำค่ะ ดีใจหลายค่ะที่พออาจารย์ทั้งสามท่านค่ะที่แต่พูดมากค่ะ
ครับผม
เห็นแต่อยู่ในทีวีค่ะ
แขวงคลองตัน
อ่านึกว่าเห็นในกระทะ
เขตคลองเตย กรุงเทพ รหัสไปรษณีย์
เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหนาว ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะเป็นห่วงค่ะ
หนึ่งหนึ่ง ศูนย์
ทิฟฟี่ไข่สีเขียว
หนึ่งศูนย์ค่ะ
รสชาติที่หากันจนเจอ ใหม่หอยแมลงภู่คุโรอิไก่ ชาบูรสล้ำกินกับหอยนุ่มหนึบถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้มาพร้อมสี่ซูชิใหม่ที่ชาบูชิ
โทรศัพท์นะคะ
แนวความคิดของพระองค์ท่าน
ศูนย์ สอง
ก่อให้เกิดสิ่งต่างๆมากมาย
สองศูนย์ สี่
เกิด
ขีด
สินค้า
แปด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 
เกิดชนชาวนา
แฟกซ์นะคะ
เกิดเป็นการกระจายองค์ความรู้ให้เติบโต
ศูนย์ ขีด
สร้างความ
สองสองหก
ให้ชุมชน
ศูนย์ ขีดเจ็ด
ขอน้อมรำลึกถึงพระ
ห้าห้าหก
และขอดำเนินรอยตามด้วย ตลอดมา
ทบทวน ฝึกฝน เครื่องดื่มกระทิงแดง จี ทู มีจินเซโนไซด์สกัดจากโสมเอเชียและ บี สิบสอง มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง กระทิงแดง จี ทู
เปลี่ยนบ้านเก่าเป็นเงินเดี๋ยวนี้ง่ายแค่มีโฉนดและเอกสารครบ
ประเทศนะคะ
ยื่นกู้
ใส่ ที เอช แล้วก็เลือกค่ะ
ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้ สินเชื่อบ้านคืนเงินไว
วันเริ่มรอบบัญชีเป็น
ไทยที่ไทยพาณิชย์
ศูนย์หนึ่งทับศูนย์หนึ่ง
ผิวเสียความชุ่มชื้นตลอดโลชั่นอาจไม่พอใหม่เหนือกว่าด้วยนีเวียบอดี้มิลผสานวิตามินอีและอะโวคาโดออยล์เติมความชุ่มชื้นให้ผิวนานทั้งวัน
วันเริ่มใช้ระบบเป็นศูนย์หนึ่งทับศูนย์หนึ่งทับ สองห้า หกศูนย์นะคะ
และใหม่สูตรผสาน shea butter เพื่อผิวเรียบเนียนน่าสัมผัส
เลขประจำตัวผู้เสียภาษี
ถ้าอยากไปให้สุดต้องซ้อม ต้องสู้
สาม
ต้องพร้อม
หนึ่ง ศูนย์
ถ้ามีอาการหวัด
สองศูนย์ศูนย์
ดีคอเจนเม็ดยาสามชั้นบรรเทาอาการหวัดน้ำมูกไหลปวดศีรษะไม่เป็นไข้ทุกความตั้งใจต้องไปให้ถึงดีคอเจน
หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ศูนย์
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สัปดาห์นี้พบกับรอบ สามสิบ คนสุดท้าย งาน
กดบันทึกค่ะ
ไมค์ทองคำครั้งที่ห้า
โทษทีโทษทีโทษที
ก็เอาเอา เอาเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ การจัดตั้งบริษัทใหม่ค่ะ
และ